พี่ครับพี่ครับเมื่อไหรพี่จะระเบิดท้ายครับเมื่อไรพี่จะระเบิดท้ายโอ้ผมรอพี่ระเบิดท้ายมานานดีมพี่แต่งตั้งนานแล้วยังไม่ได้ระเบิดท้ายอีกมาครับผมวันนี้วันนี้เราก็จะไม่ได้ระเบิดท้ายนะครับวันนี้เราจะมาฉลุบางโคนกันนะครับเดี๋ยวไว่าเราจะวาดกันนะครับผมแต่เรายังไม่รู้นะตอนนี้ว่าเราจะวาดเป็นแ <shoes swimming> นวไหนหรือว่าลายไหนนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยววันนี้เราจะฉลุบบางโคนกันนะครับมาดูกันว่า ลายที่เราจะทําวันนี้นะครับจะเฟี้ยวแค่ไหนหรือว่าจะโดนใจเพื่อนๆไหม <S <S หรือว่าใครมีลายไหนที่แบบว่าโดนใจลายในใจก็ส่งมาที่ในเพจผมได้นะครับเผื่อผมจะได้ดูแต่ถ้าคุณดูคลิปนี้ผมก็จะฉรุเสร็จแล้วนะครับเดเพื่อน ดูด้วยนะครับว่าลายไหนสวยนี่ผมไม่รู้นะว่าจะเอาลายไหนดีใครมีลายแนะนํานะครับหรือว่าที่จะเอามาเกตในชิ้นต่อไปเนี่ยก็ส่งมาดูที่เพจผมได้นะครับเผื่อว่าเราจะมาทําในชิ้นถัดไปนะครับมาดูกันว่าการแกะลายบางโคเนี่ยมันจะยากหรือเปล่า <S <S ผมบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างจะมือจะต้องแข็งแรงนะเพราะว่าเนื้อง,งานชิ้นดําเนี่ยมันแข็งนะครับมันก็ต้องปาดแบบว่าเออนะครับใช้แรงนิดนึงไปเดี๋ยวเราจะวาดลายให้ดูนะครับผมว่าเราจะเอาลายไหนดีนะครับ นี่แค่วาดข้าวๆไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเทหรือเปล่าไปไปดูกันครับอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองวาดลายกัน,นครับว่าลายจะเป็นยังไงจะโดนใจใครไหมหแต่ผมบอกเลยลายที่เราวาดมักจะไม่โดนไม่โดนใจใครเสมอนะแต่ว่าเราทําเพื่อเราใช้งานโดยส่วนตัวนะครับแต่ถามว่าผมอาจจะใช้บางคนนี้ไหมผมอาจจะไม่ได้ใช้นะเพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยมันอาจจะวิดถึงวัวผมได้นะครับ ผมอาจจะซื้อบางโคนใหม่มานะอันนี้พูดไไ้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับจะเทไหมครับจะเทไหมครับแต่บอกเลยว่าสองฝั่งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้อะนะครับขอแบบนี้เพราตอเนแบบนี้บเนกเ็นม่ที่หนแนเสร็นเนี่ยมันจะรเ้นะครับน ทำเร็วๆที่ป้าป้า,ป,าป้าทำเร็วๆหนูรอ,อนานแล้วนะให้อห้จุ๊บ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 กลองเร็วจุ๊บเป็นไงลนะ่ะหนูน่ารักไหมครับหนูหนูชื่อชาแนลใช่ไหมขนาดนั้นเลยเหรอใช่ใช่ยากนะยังไงดีวะยังไงดีคือคิดลายไม่ออกนะครับ <c oughs> ตัตั้นไม่กับลาย <c oughs> คือบอกอยากมากสจหรับลายนะครับหรือว่าว่านหมาลงไปฮะ เลือวัดหนูเลงไปฮะปะ๋าป๋าป๋าป๋าวัดหนูเลยห,หนูพร้อมอันเนี้ยเก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนํานะครับผมนะนั่นก็คือเว็บที่ผมไว้ใจเว็บนี้เว็บหนึงนะครับเลยก็คือเว็บ Jk 911นะครับเว็บนี้นะครับเขามีบริการที่ฝากถอนรวดเร็วและเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเกม Candy Pop นะครับ นี่ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเล่นง่ายนะครับแล้วเราสามารถกดฟรีสปินแล้วแล้วก็นั่งรอเฉยๆก็ได้นะครับคือเราไม่ต้องกดเองไงคือฟรีสปินรอโบนัสแตกอะไรอย่างนี้นะครับผมนะถ้าอยากเล่นจริงๆนะครับก็แอดไปได้นนะครับที่ SJK911 นะครับเว็บนี้เขามีบริการฝากถอนด้วยบัญชี t ูมันนี่วอล l ล็ตด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับฝากถอนเนี่ยสะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับและถ้าใครบอกว่ามาจากอาโคยน้อยเนี่ยมาจากช่องอาโคยน้อยนะเ c o m m u n ท t y พิเศษรับโบนัสเพิ่ม 5 0สําหรับ50คนแรกและถ้าใครไปไม่ทันเนี่ยเขาก็ยังมีสิทธิพิเศษอีกนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมแอดไปได้ที่ s j k 9 <S <S 1 1ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับจากคลิปที่แล้วที่เราลงไปวาดที่ให้เพื่อนวาดน,นะครับตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ10วันนะครับเราก็ไม่ได้ถ่ายทีแต่เราจะมาต่อกันเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนวาดลายก่อน,นครับไม่รู้ว่าลายจะออกมาโอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้เป็นแบบข้าวๆนะครับเดี๋ยวเราดูกันตอนเสร็จนะครับไป Believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow me to the test and watch me go this is my quest i'ma make it known they call me obsessive oh i know call me selective with my notes call me aggressive with my flow call me offensive even though joey ain't gonna lie life's tough try to get by life's rough try to do it right it's not enough even though you try you still mess up but i'm still gonna fight for what i love still gonna die for what i love still gonna try i won't give up still gonna fight until i've won they say i'm way too obsessed and i've got nothing left and i'm ก็ให้เพื่อนทำต่อนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูลายข้าวๆกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะ <Okay. Ooh. S 2> เราจะเก็บงานกันว่ามันจะโอเคไหมนะครับก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับอ่าโอเคนะผมนะตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันนะครับผมแล้วเราก็จะเอาใส่รถ เรามาดูว่าจะเท่หรือเปล่านะครับยังก็ขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับที่จัดให้นะครับนี่งบงบกี่บาทนะยี่สิบาทใช่ไหมยี่สิบยี่สิบอ่าประมาณยี่สิบาทนะครับก็ใครอยากไปฉลุงแบบนี้ก็ไปฉลุงได้นะครับงบแค่ยี่สิบาทหรือว่าถ้าถ้าดีก็ซื้ออะไรนะใบมีดคัตเตอร์เพิ่มอีกใบใช่ไหมสิบบาทนี่มาถซื้อละ<า>ซื้อมีดอย่างเดียวใช่ไหมอ่าซื้อมีดซื้อมีดเดียก็ประมาณนั้นคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตอนใส่กันว่าลายจะสวยหรือเปล่านะครับนี่ก็คือลายปััจจุบนนี อย่างโกติโกสามโกต่ผมบอกเลยมันมันวิดถึงหลังนะใช่ไหมถ<ช>ึงแน่นอน <ๆ S 2> เออไม่ถึงหลังเราแต่ถ้ามีคนนั่งอะเรียบร้อยเออคือถึงหลังแน่นอนไปเดี๋ยวไปดู่อนกันนะครับผมว่าตอนเสร็จแล้วก็ตอนประกอบจะออกมาเฟี้ยวขนาดไหนไปเดี๋ยวเรามาดูลายกันนะครับผมนะว่าลายโอเคไหมนะครับนี่เป็นไงเป็นไงเพื่อนเพื่อนว่ายัางไงครับคิดว่าสวยไหมเนี่ยก็ได้อยูอ่โอ้โมีการทาแบบเป็นลายหยักๆด้วยนะ นี่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอใส่แล้วมันจะสวยหรือเปล่ากันนะครับสภาพตอนนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับคือเครื่องพังครับเพื่อนๆเครื่องก็พังนะครับก็คือไม่มีตังค์ซ่อมแล้วครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากดูคันดีมก็คอมเมนต์มานะครับผมอาจจะเท่าไม่แต่ใจจริงผมอยากทาโซนิคมากนะครับตอนนี้คือถ้าโซนิกเสร็จจะดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะใส่กันเร็วขนาดไหนนะครับ2ท่านนี้เรียกได้ว่ามือโปรพิชเชนอลกันทั้งนั้นนะครับ yeah i don't believe in destiny okay. i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy this legacy you gon' see what's left of me you gon' see success in me ตอน n ี้เราก็ใส่เป็นที่เรีย e ร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าให้หรือเปล่าเพราะว่านี่คือคนใส่นี่นี่คือคนชะลูใช่ไหมใช่ใช่สุดยอดเลยแล้วก็ไนา์นะครับคนช่วยใส่ก็เรียกว่ามีคนช่วยทําก็ดีนะครับก็ไม่อยากจะเราไปดูของจริงกันดีกว่า นี่นะครับอันนี้ก็คือสภาพจริงๆนะครับเพื่อนๆว่ายังไงครับแต่ผมกลัวว่าเวลาขับผมจะขับวิ่งทิปไม่ได้นะครับผมอาจจะใส่เป็นของเดิมนะผมอาจจะซื้อของเดิมมานะครับนี่สวยๆเลยครับแต่ว่าบางคนก็บอกว่าพี่ครับไม่สวยสวยบ้างมันก็มีทั้งสองความคิดเห็นนะครับแต่ก็เฟียวฟ้ามากครับเฟียวฟ้ามากครับชลรูสู้ร้อยยี่ห้าเลยอ๋อสู้ร้อยยี่ห้าอะไรอ่ะมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเรื่องเครื่องฮะนี่ คอมเมนต์มาครับป๊บสุดๆครับผมรอรอรอผมว่าเท่อยู่นะครับนี่พอใส่เฟรมนะครับไปผมนะถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้ได้งแต่เปิดคลิปนะก็คือเราเปิดเมื่อคลิปตั้งแต่ทําท่อก่อนที่เรายังไม่ออกไปจากบ้านกูนิวตอนนี้ก็ผ่านระยะเวลาไปประมาณสออาทิตย์ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเย้ ปเ,เป็นอยนี้ล่ะฝาก็ุณ่อนติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ like, กดซับสไครป์เป็นกำลังใจผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปเาย